ร่วมสดยามเช้าโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน และโรงไฟฟ้า เอ็น พี เอส หนึ่งในกลุ่ม ดับเบิล เอ Power
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ Merry Christmas นะครับวันนี้วันพฤหัสบดีครับตรงกับวันคริสต์มาสนะครับยี่สิบห้าธันวาคมวันนี้หลายตลาดนะครับก็ปิดทำการเนื่องในวันคริสต์มาส แล้วก็เมื่อวานนี้นะครับก็มีหลายตลาดก็ปิดทำการด้วยเช่นกันแต่ว่าหลายๆตลาดที่เปิดทำการก็เปิดครึ่งวันกันนะครับเราไปดูการลงทุนที่สหรัฐอเมริกานะครับเมื่อวานนี้ซึ่งตลาดหุ้นสหรัฐก็เปิดทำการครึ่งวันนะครับปรากฏว่า ตัวเลขของ Initial Jobless Claim นะครับหรือว่าผู้ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานซึ่งปกติก็จะแถลงกันคืนนี้ตามเวลาบ้านเราแต่เนื่องจากวันนี้เป็นวันหยุดของเขานะครับเนื่องในวันคริสต์มาสเขาก็เลื่อนการแถลงเร็วขึ้นเป็นหนึ่งวันปรากฏว่าตัวเลขออกมาดีครับปรับตัวลดลงในช่วงสัปดาห์ล่าสุดนี้นะครับ เก้าพัน รายก็มาแตะที่ตัวเลขรวม สองแสนแปดหมื่น รายถือว่าเป็นตัวเลขที่ปรับลดลงนะครับก็แสดงว่าคนอเมริกันก็มีงานทำกันมากขึ้นมีผู้ที่มาขอรับความช่วยเหลือหรือว่าขอรับสวัสดิการนี่น้อยลงนะครับ และนอกจากนี้ทางสมาคมธนาคารด้านเช่าซื้อก็ได้รายงานนะครับว่าเมื่อสัปดาห์ล่าสุดนี้ก็ปรากฏว่ามีคนอเมริกันมายื่นขอสินเชื่อด้านเช่าซื้อนี่เพิ่มขึ้น แล้วก็รวมทั้งการรีไฟแนนซ์ด้วยนะครับตัวนี้แหละครับก็เป็นตัวที่ทำให้ดาวโจนส์ซึ่งเมื่อวันอังคารนั้นก็ถือว่าขึ้นมาปิดได้อยู่เหนือ หนึ่งหมื่นแปดพัน จุดนะครับก็ยังปิดได้อยู่เหนือ หนึ่งพันแปดพัน จุดต่อไปนะครับโดยบวกไป หกจุดศูนย์สี่ จุดครับหรือว่า ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะครับปิดที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสามสิบจุดสองหนึ่ง จุดเช่นเดียวกับ NASDAQ นะครับซึ่งก็บวกไป แปดจุดศูนย์ห้า จุดหรือว่า ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับลดลงเล็กน้อยนะครับ ศูนย์จุดสองเก้า จุดหรือว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปครับอของเยอรมนีนี่ปิดทำการซื้อขายตลอดทั้งวันนะครับแต่ว่าตลาดที่เปิดนะครับอังกฤษนี่ ข่าวเรื่องการควบรวมกิจการด้านเวชภัณฑ์ก็เป็นตัวที่หนุนทำให้ สามารถปิดบวกได้ สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า จุดหรือ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ฝรั่งเศสมีการเทขายทำกำไรนะครับเพราะว่าวันก่อนหน้านี้ตลาดก็รับข่าวเรื่อง จี ดี พี ไตรมาสสามที่ออกมาถือว่ารับได้นะครับก็ทำให้ปิดบวกไปค่อนข้างแข็งแกร่งก็เมื่อวานนี้ก็ขายทำกำไรกันออกมานะครับลบไป สิบเก้าจุดหนึ่งสอง จุด ศูนย์จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ทั้งตลาดยุโรปและตลาดสหรัฐซึ่งเปิดครึ่งวันทั้งหมดเลยนะครับวอลุ่มบางมากเนื่องจากว่าส่วนใหญ่แล้วนักลงทุนเองตอนนี้ก็เตรียมฉลองคริสต์มาสกันเมื่อวานนี้ก็เป็นคริสต์มาสอีฟนั่นเองนะครับ ส่วนเอเชียเช้าวันนี้ครับตลาดที่เปิดทำการมีในล่าสุดอย่างที่เห็นก็มีญี่ปุ่นกับจีนนะครับส่วนที่เหลือไม่ว่าจะเป็นห่างเสงไม่ว่าจะเป็นสเตรทไทม์สิงคโปร์นะครับไม่ว่าจะเป็นที่อินโดนีเซียหรือว่าฟิลิปปินส์วันนี้ปิดเนื่องในวันคริสต์มาสทั้งหมดนะครับ นิเคอิ ล่าสุดนี้ก็ปรับลดลงไป ยี่สิบสามจุดหกสาม จุดนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ นะในขณะที่เซี่ยงไฮ้ ก็ปรับลดลงล่าสุดนี้ หนึ่งจุดสามสาม จุดหรือว่า ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับนี่เป็นสองตลาดที่เปิดนะวันนี้ก็ปรับลดลงนะครับแต่ว่าก็มีลักษณะคล้ายคลึงกับยุโรปและก็สหรัฐนะครับเนื่องจากว่าเป็นช่วงที่ผู้คนนักลงทุนส่วนใหญ่ก็ไปฉลองคริสต์มาสกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมูลค่าการซื้อขายก็ค่อนข้างที่จะเบาบางมากนะครับยุโรปเองพรุ่งนี้ก็จะมีบางตลาดที่ยังปิดทำการนะครับอย่างเช่นอังกฤษนะครับเขาก็จะเป็น Boxing Day แต่ว่าสหรัฐอเมริกาจะกลับมาเปิดวันศุกร์อีกวันหนึ่งนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะเริ่มเข้าสู่ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันในสัปดาห์หน้า ส่วนหุ้นไทยครับเมื่อวานเราไปดูกันนะครับก็ปรากฏว่าปิดนะครับปรับตัว อาจจะเรียกว่าเกือบๆจะเป็นจุดต่ำสุดของวันเลยนะครับโดยปรับลดลงไป หกจุดหนึ่งหนึ่ง จุดหรือว่า ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ต่ำสุดของวันนั้นเมื่อวานนี้ลบ หกจุดศูนย์ หกจุดสามศูนย์ จุดนะครับ โดยสูงสุดของวันดัชนีขึ้นไปอยู่แดนบวกได้นะครับโดยบวกไป เจ็ดจุดสามศูนย์ จุด เมื่อวานนี้มูลค่าการซื้อขายก็ถือว่ายังค่อนข้างบางอยู่นะครับก็อาจจะดีกว่าช่วงวันจันทร์วันอังคารนะครับโดยมูลค่าการซื้อขาย สี่หมื่นหนึ่งพันห้าสิบเก้าจุดศูนย์เก้า ล้านบาทนะครับ โดยเมื่อวานนี้รายย่อยเป็นกลุ่มเดียวครับที่ยังขายสุทธินะครับ เก้าร้อยสี่จุดแปดห้า ล้านบาทนะฮะ ส่วนสถาบันบัญชีหลักทรัพย์และต่างชาติก็ซื้อสุทธินะครับต่างชาตินี่กลับมาซื้อสุทธิ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสองเจ็ด ล้านบาทนะครับ โดยห้าอันดับหลักทรัพย์นั้นเนี่ยก็ประกอบไปด้วย อี พี จี นะครับก็เป็นหุ้นใหม่นะครับเอาละครับเราไปดูครับว่าวันนี้สถานการณ์ของตลาดหุ้นไทยซึ่งเปิดทำการอยู่ ก็เป็นในจำนวนอีกตลาดไม่มากนักที่เปิดทำการในวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับไปที่คุณสุเชษฐ์สุขแท้ครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์จำกัดกันนะครับคุณสุเชษฐ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ไพศาลสวัสดีท่านผู้ชมครับผม
วันนี้คงเหงาๆนะครับ
ครับว่าตลาดบอกว่าเหงาแต่สิ่งที่สำคัญคือราคาหุ้นพลังงานเป็นลักษณะการปรับตัวลงนะครับ
อืม
หลุดจากเบนซ์ก็หลุดลงมาจากหกสิบลงมานะครับแล้วก็เวสเททัสก็หลุดลงมาเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้วันนี้เนี่ยกลุ่มอุตสาหกรรมที่จะโดนผลกระทบจะเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมของพลังงานนะครับทางไทยพาณิชย์มองว่าจุดรับที่สำคัญที่หนึ่งห้าสองศูนย์ถ้าหลุดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยจะดูไม่ค่อยดีนักนะครับวันนี้นำหุ้นธนชาติ ที แคป นะครับเอามาให้ลงทุนปรึกษากันนะครับเพราะว่าดูจากผลการงานเนี่ยมีลักษณะของการฟื้นตัวทำจัดการในแง่ของ เอ็น พี แอล ในเชิงรุกคือขาย ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็น พี แอล ทั้งหมดในเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับราคาเป้าหมายเนี่ยวางตำแหน่งไว้ที่ สี่สิบสี่ บาทนะครับเพราะมองว่าสินเชื่อแม้ว่าจะลดลงก็ตามเนี่ยแต่ต้นทุนทางเงินฝากต่างๆนี้จะลดลงครับแล้วก็กำไรไตรมาสสี่ทับห้าเจ็ดเนี่ยจะฟื้นขึ้นประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับแนะนำให้ซื้อ ราคาเป้าหมาย สี่สิบสี่ บาทครับตัว
ครับ
ธนาชาติครับ
ขอบพระคุณครับคุณสุเชษฐ์ครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ไปพักกันก่อนสักครู่ครับ
ตั้งแต่ลืมตาตื่นจวบจนเวลาเข้านอน ชีวิตของเราล้วนรายล้อมด้วยเคมีภัณฑ์มากมายนานับประการ ยิ่งโลกก้าวไกลเท่าไหร่วิถีชีวิตของผู้คน ยิ่งต้องการความสะดวกสบายมากขึ้นเท่านั้น พี ที ที Global Chemical หนึ่งในผู้นำในธุรกิจเคมีภัณฑ์ภูมิใจที่มีส่วนร่วมสร้างสรรค์และเพิ่มพูนคุณภาพชีวิตไม่รู้จบ
เอเอกระดาษหมด
ค่ะ โอ้คุณลุงคะที่นี่อากาศดีจังเลยอะค่ะ
ไม่ต้องกลัว
ดับเบิลเอ กระดาษจากคันนา ทุกๆ รีมปลูกบนคันนาที่ว่างเปล่า ทุกครั้งที่ใช้เท่ากับช่วยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ช่วยลดโลกร้อน ดับเบิลเอ
กระดาษจากคันนาค่ะ
ดี
ครับราคาน้ำมันเมื่อคืนนี้ก็ปรับลดลงนะครับทั้ง ดับเบิลยู ที ไอ นี่ลงไปหนึ่งเหรียญยี่สิบแปดเซนต์นะครับในขณะที่ Brent ก็ปรับลดลงไปหนึ่งเหรียญสี่สิบห้าเซนต์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อย่างที่คุณสุเชษฐ์ว่านะครับต้องจับตาดูหุ้นกลุ่มพลังงานของบ้านเรานะครับ ส่วนค่าเงินเช้าวันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ทรงตัวนะครับเงินบาทก็ทรงตัว สามสิบสองจุดแปดแปด นะครับเมื่อช่วงเก้านาฬิกาที่ผ่านมาส่วนเยนก็ถือว่าทรงอาจจะแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสองเจ็ด นะครับจากเมื่อวานที่ปิด หนึ่งร้อยยี่สิบจุดห้าห้าเจ็ด นะครับส่วนยูโรนี่อ่อนค่าลงต่อเนื่องเลยนะครับส่วนทองคำครับมาดูกันครับก็เมื่อคืนนี้โคเม็กซ์โกก็ปรับลดลง สี่เหรียญห้าสิบเซนต์นะครับปิดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เหรียญห้าสิบเซนต์ดอลลาร์ที่แข็งค่าก็ยังเป็นตัวกดดันราคาทองคำอยู่นะครับ ส่วนสมาสมาคมค้าทองคำบ้านเราเมื่อวานนี้ประกาศเปลี่ยนแปลงราคาหนึ่งครั้งนะครับลบไปห้าสิบบาทต่อบาททองคำแล้วก็เช้าวันนี้ก็ประกาศราคาครั้งแรกเมื่อสักครู่นี้เองนะครับลบไปห้าสิบบาทครับก็อ้างอิง Gold Spot หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เหรียญนะครับแล้วก็โค้ดเงินบาท สามสิบสองบาทเก้าสิบเอ็ดสตางค์วันนี้หมดเวลาของรายการนะครับต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ